สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยภาคเหนือนะคะพี่น้อง อาหารภาคเหนือค่ะ จะพามาทำแกงฮังเลนะคะพี่น้อง หรือจะเอิ้นอีกอันนึงก็ว่าแกงฮินเลนะคะพี่น้อง ภาษาเหนือเพิ่นแท้ๆ นะคะ ส่วนผสมหลักก็จะมีหมูสามชั้นค่ะ หมูสะโพกค่ะ เป็นหมูเนื้อนะคะ แล้วก็จะมีขิงซอยค่ะ หอมแดงบุบค่ะ กระเทียมหั่นครึ่งค่ะ แล้วก็ถั่วลิสง มื้อนี้จะใส่เต็มยศเลยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำกระเทียมดองนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือน้ำมะขามเปียกค่ะ จะแช่ช่องฟรีซไว้ จะละลายน้ำอยู่นะคะพี่น้องนะคะ มาค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาหมักนะคะ หมักหมูกับผงพริกแกงนะคะพี่น้อง พริกแกงตัวนี้อย่าซื้อสำเร็จรูปเด้อพี่น้องนะคะ ที่จริงมันต้องเป็นสีแดงๆ นะคะ แต่อย่าแช่ช่องฟรีซนะคะ แช่แข็งไว้ค่ะพี่น้องนะคะ มันก็จะออกประมาณสีนี้นะคะ แต่ว่าใช้ได้เด้อจ้ะพี่น้อง บ่มีปัญหาค่ะ นะคะ จากนั้นค่ะ ตามด้วยผงฮังเลค่ะ สำเร็จรูปนะคะ พี่น้องก็จะเคยเห็นเคยพ้ออยู่แล้วค่ะ ซองเหลืองแบบอยู่ในตลาดค่ะพี่น้องนะคะ มีอยู่ค่ะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะพี่น้องนะคะ ใส่มือเฮาเลย คลุกผสมเลยค่ะ ให้หมูกับเครื่องแกงเฮานี่ให้เข้ากันค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงหรือ 30 นาที ถ้าพี่น้องบ่มีเวลาก็ 30 นาทีก็ได้ค่ะ ถ้าพี่น้องหมักไว้เร็ว เฮ็ดไว้เร็วก็ 1 ชั่วโมงนะคะ มันก็สิเข้าเนื้อเข้าหยังค่ะ พริกแกงของเฮาค่ะพี่น้องนะคะ จะหอมอร่อยค่ะ นะคะ เดี๋ยวคลุกเข้าก่อนค่ะ ยังบ่มีถุงมือซื่อๆ ดอกพี่น้อง ว่าซั่นก็เอามือหยุมเลยล่ะค่ะ แต่ก็ย้านพี่น้องว่าสกปรกนะคะ นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาหมักให้เข้ากันแล้วเรียบร้อยนะคะ พักทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นเรามาทำกันต่อค่ะ หลังจากผ่านไป 1 ชั่วโมงค่ะ พี่น้องเอาหมูที่เฮาหมักไว้ค่ะ มาผัดให้พอสุกค่ะ พี่น้องนะคะ มาลวนไว้ค่ะ มื้อนี้จะเฮ็ดแบบว่าสูตรเป๊ะเลยเด้พี่น้องนะคะ กระเทียมดองนี่สิใส่แต่น้ำนะคะ อย่าสิบ่ใส่พวกหัวสดลงไปนำ เพราะว่าของยาวมันไม่ใช่กระเทียมโทนนะคะ ก็เลยจะใส่แค่น้ำค่ะ หลังจากนั้นค่ะ รวนหมูให้พอสุกค่ะ แขนเจ้าบังไฟบ่พี่น้องนะคะ แขนอาจสิบังไฟแน่ บังกล้องบ่แม่นหยังนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ แกงฮังเลค่ะพี่น้อง เฮ็ดค้างคืนไว้ค่อยแซ่บนะคะ เฮ็ดแล้วกินเลย บ่ทันได้เข้าเนื้อค่ะพี่น้องนะคะ ค้างคืนไว้จักคืนหนึ่งนี่ โอ้ รับรองว่าแซ่บค่ะ เอาละค่ะ พอหมูเฮาเริ่มสะดุ้งไฟเริ่มสุกค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำล้างหม้อที่เฮาหมักไว้นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไปอีกค่ะ ให้ท่วมเลยค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ รอให้น้ำเดือดสักนิดนึงค่ะนะคะ ค่อยช้อนฟองช้อนหยังออกค่ะ ค่อยปรุงรสต่อค่ะพี่น้องนะคะ นี่คือแกงฮังเลง่ายๆ สไตล์เยาค่ะพี่น้องนะคะ เฮ็ดดีๆ แซ่บๆ ใส่ขิงลงไปก็เป็นตากินอยู่เลยค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึงค่ะ น้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้อง เยาจะปรุงรสเลยค่ะ ขอช้อนกันค่ะ นะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลยค่ะนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ เยาสิใส่บักขามเปียกเลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่เยาบ่ทันได้ใส่อีกอย่างก็คือน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทราย เยาใส่หลังสุดค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะใช้น้ำกระเทียมดองนะคะ <laughs> ประมาณ 2 ทัพพีอะ เทลงไปโลดนะคะ เฮ็ดง่ายๆ บ้านๆ เด้อค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะใส่ขิงนะคะ ใส่ขิงเพื่อให้หมูเรานุ่มแล้วก็ถั่วลิสงนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เพื่อความหอมค่ะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ ส่วนกระเทียมเด้อจ้าพี่น้อง เยาสิใส่หลังสุด หลังจากเยาเคี่ยวหมูเปื่อยนุ่มแล้วนะคะ เยาค่อยใส่กระเทียม เพราะว่าเยาสิกินกระเทียมเป็นกลีบๆ เป็นหัวๆ นะคะ พี่น้องนะคะ สิบ่ใส่ให้มันเปื่อยคือพวกนี้นะคะ พวกขิงพวกถั่วนี่ใส่ลงไปเลยได้ค่ะ เคี่ยวให้เปื่อยเท่าไหร่ หมูเราก็ยิ่งนุ่มค่ะพี่น้อง เพราะว่าขิงเนี่ยซอยเฮ็ดให้หมูนุ่มนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะใส่น้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ นะคะ เอาละค่ะ หลังจากนี้ค่ะ เยาสิเคี่ยวไปเรื่อยๆ ประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ ค่อยมาชิมรสนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยกระเทียมกลีบหัวนะคะพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายนะคะ แค่นั้นละค่ะ นี่คือแกงเทโพ เอ้ย แกงฮังเล <laughs> นี่คือแกงฮังเลง่ายๆ สไตล์เยาค่ะพี่น้องนะคะ ช่วงที่เฮาเคี่ยวนะคะ พี่น้อง หมูมันจะมีมันออกมานะคะ พี่น้องก็คอยช้อนมันออกนำเด้อค่ะ พวกฟองอากาศ พวกไขมันนะคะ พี่น้อง บ่ซั้นหมูเฮาสิมันแฮงเกินไปนะคะ เยาอาจจะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง เพราะว่า มันจะเป็นคลิปที่ยาวด้วยมากเกินไป แล้วก็บ่มีสาระปานใด เพราะว่าถ้าสมมุติสอนให้เบิ่งจนจบคลิปก็บ่ได้นะคะพี่น้อง เอาประมาณนี้ละค่ะ เอาพอดีพองามนะคะ ไปค่ะ 1 ชั่วโมงเจอกันค่ะ หลังจากเคี่ยวหมูเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากเย้าเคี่ยวนะคะ มาได้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เย้าก็ช้อนไขมันออกนำ แล้วก็เย้าก็เติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง ทีนี้เย้าก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะค่ะนะคะ ส่ำนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวชิมรสก่อนนะคะพี่น้อง น้ำตาลปี๊บนี่มันจะบ่หวานโดดคือน้ำตาลทรายเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าผู้ใดมักหวานๆ เค็มๆ เปรี้ยวๆนะคะ แนะนำว่าให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปอีกค่ะ หน่อยนึงค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เย้าก็จะใส่กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมลงไป เป็นหยังคือใส่กระเทียมหลังสุด เพราะว่าชอบกระเทียมแบบกรุบๆนะคะพี่น้อง สิบ่ให้มันเปื่อยมันเละเกินไปนะคะ ถ้าเปื่อยเละเกินไปกระเทียมเฮามันก็สิแบบบ่แซ่บนะคะ อันนี้ก็คือความชอบส่วนตัวนะคะ มักไผมักมันค่ะนะคะ เดี๋ยวชิมรสก่อน เปรี้ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปิดกระจกแป๊บนึงค่ะ เปรี้ยวแล้วนะคะ ความหวานก็มีแล้ว ความเค็มก็มีแล้วค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับคนที่บ่กินหวานส่ำนี้โอเคค่ะ แต่ว่าสำหรับพวกเย้านะคะ เจ้านายลาวกินหวาน เย้าก็เลยจะใส่น้ำตาลทรายอีกช้อนหนึ่งนะคะ อันนี้คือใส่ให้เห็นนะคะพี่น้อง พี่น้องบ่มักหวานคือพวกเย้าก็ใส่แค่ 1 ช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บแค่นั้นพอค่ะนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเย้าเคี่ยวไปอีกสัก 15 นาทีค่ะพี่น้องนะคะ จะตักเสิร์ฟใส่จานให้เบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ แกงฮังเลนะคะ นุ่มๆ อร่อยๆ ค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง ฮังเลหมูค่ะ หอมๆ ยั่วๆ ค่ะพี่น้อง ใส่ทั้งสามชั้น ใส่ทั้งหมูเนื้อค่ะ นุ่มๆ เปื่อยๆ นะคะพี่น้อง มื้อนี้ใส่เต็มสูตรค่ะ บ่ใส่แค่กระเทียมดองที่เป็นหัวนะคะ จะใส่แต่น้ำค่ะ มีถั่วลิสงด้วยค่ะพี่น้องนะคะ ใส่เป๊ะเวอร์เลยค่ะพี่น้องนะคะ ทุกครั้งที่เย้าใส่สิบ่ได้ใส่ถั่วนะคะพี่น้อง สิบ่ใส่น้ำกระเทียมดองค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเจ้านายเขาเจ้ากินถั่วบ่ได้ ก็เลยตัดถั่วออก ส่วนน้ำกระเทียมดองบ่มีนะคะ วันนี้มีครบค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานเค็มนะคะพี่น้อง สไตล์เย้านี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ ที่สำคัญหมูนุ่มมากค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าผู้ใดบ่ย้านอ้วน กินทั้งหนัง กินทั้งมันนี่ โอ้ สุดยอดเอาอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ เป็นอาหารเหนือค่ะพี่น้องที่เย้าเฮ็ดง่ายๆ สไตล์เย้าคือเก่าละค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้องนะคะ ก็จะมีหลากหลายนะคะ ใต้แน่ อีสานแน่ เหนือแน่ ภาคกลางแน่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดได้ทุกภาคทุกเมนู แต่ว่าเฮ็ดตามสไตล์เย้าค่ะพี่น้อง แต่ว่าทุกเมนูกินได้อีหลีค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ เอาถ้วยเอาชามมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ แกงฮังเลหมูนุ่มๆ ยั่วๆ จ้า